อ่ากลับมาช่วงสุดท้ายครับแชมป์ ทิ้งท้ายไว้แล้วว่าอะไรนะ
เขาบอกเวลาคนเล่นกีฬาเนี่ยเวลาเจอคู่แข่งอ่ะเก่งนี่ไม่กลัวนะกลัวกลัวตัวเหม็น
อ่ะฮะ
อ้าวสมมติพี่จ๊ะต้องไปเล่นบอลเจอกองหลังตัวเหม็นๆหรือบาสโดดไปไอ้นั่นชูมือมาก็
แต่เห็นเห็นเห็นด้วยจริงเห็นด้วยจริง
เออ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวมาสอนวิธีอาบน้ำแบบถูกวิธี
อ่า
อาจัดไปฮะคุณผู้ชมฮะทำไมถึงต้องพูดเรื่องนี้นะครับเพราะว่าล่าสุดฮะทางด้านสโมสรอาร์เซนอลนะครับนัดที่ชนะเชลซี
ครับ
สามศูนย์ ดูฮะหลังเกมเกิดอะไรขึ้นฮะ เมซุตโอซิลครับ คุณต้องดูแลตัวเองให้ดีนะเพราะเวลาคุณโยนเสื้อให้กับแฟนบอลเนี่ยคุณดูหน้าเด็กคนนี้โอ้โหดีใจ ดู ดมนะฮะแล้วดม
อ่า
ดูเหมือนเสื้อโอซิลจะผ่านนะฮะ
อ่า
และมีคนถามผมว่าทำไมนักกีฬาบางคนเนี่ยถ้าเกิดเราเคยใกล้ชิดกับนักกีฬาบางคนฉีดน้ำหอมแต่ตัวยังเหม็นอยู่เนี่ยนะครับเรื่องนี้ผมไปทำ
ครับ
research มาแล้วนะฮะคือมันมีเหตุผลเพราะว่าเมืองนอกเนี่ยอากาศบ้านเขาหนาวฉะนั้นฝรั่งบางคนไม่ชอบอาบน้ำ
อ่าฮะ
แล้วก็บางคนไม่ทาโรออน
อืม
ดับกลิ่นรักแร้
อืม
พอเกิด กลิ่นตุยๆเสร็จก็คิดว่าจะเอาน้ำหอมฉีดดับ
อ่าฮะ
ปรากฏว่าพอมันมีน้ำหอมไปผสมกับกลิ่นตัว
มันไปผสมผสานกันเนี้ยอ่า
มันก็เลยเป็นหอมแบบเต่าๆไปนะครับ
อืม
ล่าสุดนะครับผมคุยกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าการทำให้ตัวหอมแม้กระทั่งเล่นกีฬาเสร็จแล้วคนที่ได้เสื้อคุณจะมีความสุขก็คือคุณอาบน้ำโดยใช้สบู่นิดเดียวโดยสามจุดที่คุณควรฟอกสบู่ก็คือรักแร้เป้าและก็เท้าเช็ดตัวให้แห้งทาโรออนตรงรักแร้แล้วก็ฉีดน้ำหอมตรงคอคอเสื้อนะครับแล้วก็ข้อมือนะครับทำแค่นี้ครับคนที่ได้เสื้อของคุณจะไม่อ้วกอย่างแน่นอนแล้วก็จะดมอย่างฟินว่านอกจากเก่งแล้วตัวหอมด้วยนี่
อืม ครับอันนี้คือ
ดูพี่ดูหน้าเขาสิ
นะ
นะ แบบ <laughs>
สรุปแล้วถ้าแบบว่า กลิ่นไปผสมกัน
ไม่ดี
หอมแบบทะแม่งทะแม่ง
หอมหอมแบบเออหอมแบบมึนๆนะฮะ
ไม่
นะ
ตกตกตรงแล้วนี่เป็นวิธีการสอนวิธีการอาบน้ำ
ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่บอกนี่บางคนเขาก็คิดไปแบบนะ
ยังไง
วิธีอาบน้ำให้สะอาดก็ให้คนอื่นอาบให้
<laughs> อันนั้นเอาเรื่องที่บ้านมาเล่านะ
เพราะว่าบางคนบอกว่าอาบเองแล้วแบบ
มันมันไม่ถึง
ถูหลังไม่ถึง <laughs> เออโอเค เวลาหมดแล้วครับเราสองคนและทีมงานลาไปเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนละสวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ